สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel คุณแม่ปูค่ะ
คุณแม่ปู
วันนี้นะคะเย็นวันศุกร์อย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสอนขับรถยนต์ค่ะ แล้วเราก็จะทำอาหารเย็นทานกันค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนค่ะ
นั้นนะคะเราจะต้องปรับกระจกหลังนะคะให้เหมาะสมนะคะ และ ตรวจดูกระจกทั้งสองข้างทั้งข้างซ้ายและด้านขวานะคะให้เหมาะกับตำแหน่งเพื่อให้เห็นรถทางด้านข้างและรถหลังนะคะเราจะเริ่มกันนะคะโดยอย่างแรกนะคะปรับเหยียบเบรกก่อนนะคะและปรับเกียร์ไปที่ปุ่ม D นะคะคือปุ่ม Drive นะคะ หลังจากที่ปรับแล้วนะคะให้เราค่อยๆผ่อนเหยียบเท้าย้ายเท้าค่ะจากเบรกนะคะไปที่คันเร่งนะคะ หรือเราจะค่อยๆเหยียบเบรกผ่อนเบรกค่ะมันก็จะค่อยๆออกตัวแล้วนะคะ รถก็จะค่อยๆออกแล้วนะคะออกตัวลงนะคะให้จับพวงมาลัยด้วยสองมือนะคะ ค่อยๆขับตรงไปค่ะขับตรงไปนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อถึงปากซอยแล้วให้หยุดค่ะโดยการเหยียบเท้านะคะอยู่ตรงปุ่มตรงกลางคือปุ่มเบรกนะคะเมื่อถึงทางเลี้ยวนะคะก็ให้เรานะคะใช้มือซ้ายนะคะเปิดไฟเลี้ยวค่ะ นะคะแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวออกไปนะคะ ดูรถทางด้านซ้ายด้านขวานะคะแล้วก็เลี้ยวออกไปค่ะ นะคะแล้วขับตรงขับคืนพวงมาลัยนิดนึงนะคะเราต้องคืนพวงมาลัยนะคะเมื่อเราเลี้ยวแล้วนะคะ โอ้ ค่ะใช้สองมือนะคะประคองพวงมาลัยนะคะขับไปเรื่อยๆนะคะ ขับไปตามทางค่ะ มาบังคับให้ตรงๆนะคะแล้วก็ค่อยๆบังคับพวงมาลัยให้ตรงนะคะแล้วเราก็ควรที่จะอยู่ในเลนของเรานะคะ ไปตามเลนค่ะอย่าออกนอกเลนนะคะก็อยู่ในเลนของเราค่ะตรงไปอย่างนี้นะคะ ค่ะเมื่อถึงทางเลี้ยวขวานะคะให้เรานะคะเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะแล้วก็เลี้ยวนะคะ ค่อยๆฝึกเลี้ยวนะคะใช้สองมือนะคะ เราฝึกเลี้ยวเพื่อจะกลับเลี้ยวขวานะคะขับไปนะคะจนชิดครบคันนะคะแล้วเราค่อยๆฝึกการที่เราจะถอยหลังนะคะเพื่อจะกลับรถนะคะให้เรานั้นคะถอยหลังค่ะเปิดจับเกียร์นะคะไปที่ตัว R นะคะ เลื่อนเกียร์มาที่ตัว R แล้วเรานะคะค่อยๆนะคะถอยนะคะถอยรถโดยการผ่อนนะคะผ่อนเท้านะคะ ผ่อนเท้าแล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยค่ะค่อยๆคือหมุนพวงมาลัยไปนะคะ เราสามารถดูจากกระจกหลังของเราได้นะคะ จะมีเส้นค่ะค่อยๆถอยค่ะค่อยๆถอยนะคะถอยเรื่อยๆนะคะ ถอยถอยนะคะถอยถอย ดูจากกระจกด้านหลังประกอบนะคะจะทำให้ขับรถได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะเมื่อถอยหลังเสร็จแล้วนะคะปรับหมุนพวงมาลัยอีกครั้งค่ะให้ตรงนะคะแล้วไปที่เกียร์ดีนะคะ ค่ะแล้วเราก็เดินหน้าได้ค่ะ ก็ขับรถไปตามทางนะคะ อยู่ในเลนของเราค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ มือใหม่หัดขับค่ะ แต่ไม่รู้ว่าออกถนนจริง เจอรถจริงจะขับได้หรือเปล่า เป็นไงคะน้องโฟกัสคะ สุดยอดใช่ไหมคะ สำหรับการจอดรถนะคะ เราก็ต้องใช้เกียร์นะคะ ไปที่ปุ่ม P นะคะ แล้วก่อนจอดรถนะคะ เราก็ดูว่าเราเก็บกระจกดีเรียบร้อยหรือยังนะคะ เก็บกระจกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดเบรกมือค่ะ แล้วจึงกดปุ่มดับเครื่องยนต์ค่ะ แค่นี้เองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ยากอยู่ค่ะ สำเร็จไปสำหรับการขับรถนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกับข้าวนะคะ เดี๋ยวไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะ ไปเตรียมอาหารนะคะ เพื่อจะมาทำอาหารเย็นกันค่ะ ไปกันค่ะ เรามาถึงที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ เรามาดูแผนกอาหารกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำซุปมันใส่ไก่กันนะคะ ก็อย่างแรกที่ต้องใช้เลยนะคะ ก็คือตัวหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ มันนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็นะคะน่องไก่นะคะ จะเป็นน่องไก่ ปีกบนนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำดื่มกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ น้ำประปาเค็มค่ะ เราเลยต้องใช้น้ำ ค่ะ ถึงบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากช้อปปิ้งกลับมาแล้วนะคะ เราก็ได้อุปกรณ์มาครบทุกอย่างแล้วค่ะ เราจะมาทำซุปมันกันแล้วนะคะ วัตถุดิบอย่างแรกของเรานะคะ ก็คือมันค่ะ เราก็จะหั่นซอยเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่สองคือมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นซอยนะคะ 3 หอมหัวใหญ่ค่ะ นะคะ คือหอมหัวใหญ่ แล้วก็ น่องไก่ค่ะ เป็นน่องไก่ปีกบนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องใช้น้ำเปล่านะคะ ประมาณนะคะครึ่งลิตรค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเปิดเตาแก๊สของเราค่ะ นะคะ ต้มจนน้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะเริ่มใส่มันลงไปก่อนเป็นอย่างแรกค่ะ แล้วเราก็ทำการคนนะคะ ปล่อยให้ มันนะต้มไปเรื่อยๆค่ะ มันเป็น วัสดุนะคะที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อที่สุกยาก เราก็เลยต้องลงไปอย่างแรกนะคะ พอหลังจากที่มันเริ่มสุกนะคะ เราถึงจะตาม ด้วยวัสดุต่อไปก็คือหอมหัวใหญ่นะคะ และตามด้วยมะเขือเทศค่ะ เราจะปล่อยต้มมันประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ย ต้มไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ทำการปิดฝาค่ะ หลังจากผ่านไป 10 นาทีนะคะ เราเริ่มใส่ไก่ค่ะ และต้มต่อไปนะคะ ทำไฟให้หรี่ไฟลงนะคะ ให้ ต้มต่อไปโดยใช้ไฟ เบาๆค่ะ แล้วก็ ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ ก็ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการปรุงรสค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ โดยใช้เกลือค่ะ นะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน ค่ะ ก็ง่ายๆค่ะซุปมันนะคะใส่ไก่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับคุณแม่ปูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ